ว้าว อือ
Don't wanna sleep in, cause I
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดือนนี้ตุลาคมนะคะ ปลายเดือนตุลาคมก็จะมีเทศกาลหนึ่งนะคะ ที่โด่งดังไปทั่วโลกเลยนะคะ นั่นก็คือเทศกาลฮาโลวีนค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เราได้ฟักทองมาลูกเบ้อเร่อเลยนะคะเพื่อนๆ เราจะมาทำการแกะสลักฟักทองในวันฮาโลวีนนะคะเพื่อนๆ ฟักทองลูกนี้นะคะ หนักประมาณเกือบแปดกิโลเลยนะคะเพื่อนๆ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ สามร้อย กว่าบาทบ้านเรานะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาทำการแกะสลักกันนะคะ เราก็เอากระดาษ เอ สี่ มาพับเข้านะคะเพื่อนๆ เราก็จะทำแบบตานะคะเพื่อนๆ พอเราพับกระดาษ เอ สี่ ได้แล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็จะหักมุมแบบนี้นะคะ เราก็จะใช้กรรไกรนะคะเพื่อนๆ ตัด ตัดนะคะ เพื่อที่จะเป็นแม่แบบนะคะ เพื่อที่จะไปทำตาฟักทองนะคะเพื่อนๆ เราพับแบบนี้นะคะ เราก็จะตัดเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ เราตัดมาแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นตาฟักทองนะคะเพื่อนๆ เราได้ตาเขาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำปากฟักทองนะคะเพื่อนๆ สำหรับปากฟักทองนะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นลักษณะแบบโค้งๆนะคะเพื่อนๆ เราก็จะเอาปากกามาวาดดูนะคะเราจะมาทำการวาดปากฟักทองนะคะเพื่อนๆเราวาดรูปปากฟักทองเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็จะมาทำการตัดนะคะ เพื่อที่จะไปแนบในตัวของฟักทองนะคะเพื่อนๆ เราก็ตัดเลยนะคะ ปากฟักทองค่ะเพื่อนๆ เราได้แม่แบบแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการแปะตรงนี้นะคะ ที่ฟักทองของเรานะคะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการวาดนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาแกะสลักทีหลังนะคะเพื่อนๆ เราจะมีเทปด้วยนะคะเพื่อนๆ เราจะเอาเทปมาแปะนะคะ ตรงที่เรา แปะดวงตาฟักทองนะคะเพื่อนๆ เราจะเลือก ฟักทองนะคะ ด้านหน้าเขาเนียนๆนะคะเพื่อนๆ บางทีฟักทองลูกของเขาก็จะขรุขระนิดนึงนะคะเพื่อนๆ แต่ไม่เยอะนะคะ แต่เราจะเลือกเอาแบบหน้าเขาสวยๆนะคะกลมๆนะคะแป้นๆแบบนี้มันจะสวยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาทำการแปะตาแปะตาแล้วก็แปะปากนะคะ เดี๋ยวเราค่อยแกะสลักทีหลังนะคะ เดี๋ยวเราทำการแปะนิดนึงนะคะเพื่อนๆ เราทำการแปะแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นเราจะมาทำการวาดรูปนะคะ เราใช้ปากกานะคะเพื่อนๆ วาดตามรอยเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตานะคะเพื่อนๆ เราก็ ตามแบบเลยนะคะ กรีดไปเลยแบบนี้นะคะ นี่ขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ นี่คือตาฟักทองของเรานะคะเพื่อนๆ เราวาดสองข้างเลยนะคะเพื่อนๆ เราก็กรีดมาเลยนะคะ ตามรอยที่เราแปะไว้นะคะ นี่นะคะ นี่ตาฟักทองของเรานะคะเพื่อนๆ ตามรอยเลยค่ะ นี่นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาวาดรูปปากนะคะเพื่อนๆ ปากของฟักทองนะคะ เราก็ตามรอยเลยค่ะ มาถึงนี้เราก็กรีดมาตามนี้เลยนะคะ นี้นะคะ นี่ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็จะมาทำการแกะสลักนะคะ หลังจากที่เราวาดตาและจมูกเสร็จเราก็จะมาทำการวาดรูปข้างบนนะคะ เพื่อที่จะคว้านเอาเมล็ดของฟักทองออกนะคะเพื่อนๆ เราก็วาดพอประมาณนะคะ ไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไป อันนี้เราสามารถที่จะกะได้นะคะเพื่อนๆ ก็วางให้กลมๆแค่นี้นะคะ เสร็จสิ้นแล้วนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นเราก็จะมาใช้ของมีคมนะคะ กรีดลงไปนะคะเพื่อนๆ ตามรอยที่เราวาดไว้นะคะสำหรับเทศกาลฮาโลวีนที่สวีเดนก็เป็นเทศกาลที่ค่อนข้างที่จะใหม่ เขาก็จะเริ่มเฉลิมฉลองกันในช่วงปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ กันอย่างจริงจังนะคะ หลังจากนั้นก็เป็นที่นิยมเรื่อยมานะคะ สำหรับเด็กหรือว่าวัยรุ่นนะคะ ก็จะแต่งตัวแฟนตาซีนะคะ ออกไปหาขอขนมตามบ้านต่างๆนะคะเพื่อนๆ และก็จะมีการแกะสลักฟักทองนะคะ แล้วก็ทำเป็นตะเกียงในช่วงเทศกาลฮาโลวีนนะคะ วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมเป็นวันฮาโลวีนนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าที่สวีเดนนะคะ ในช่วงปลายเดือนตุลาไปถึงต้นเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ก็จะเป็นช่วงวันหยุดในช่วง Höstlov นะคะ หรือว่าวันหยุดในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะคนสวีเดนนะคะ เขาก็จะนิยมเฉลิมฉลองนะคะ วันฮาโลวีนนะคะ ใกล้ๆกับวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ของเขานะคะสำหรับวันหยุดในช่วงนี้นะคะ ก็จะเหมาะเลยนะคะ ชาวสวีเดนส่วนใหญ่ก็จะเฉลิมฉลองวันฮาโลวีนในช่วงนี้นะคะเพื่อนๆ ได้แล้วค่ะเพื่อนๆ ว้าว ว้าว อือเมล็ดของเขานะคะ ค่อนข้างใหญ่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาคว้านเอานะคะ ในส่วนที่เป็นข้างในนี้ออกนะคะเพื่อนๆ มีเมล็ดมีใยต่างๆของฟักทองนะคะ ก่อนที่เราจะมาคว้านเอาเมล็ดฟักทองออกนะคะเพื่อนๆ เราก็มาทำการแกะสลักนะคะ รูปตาสองตาแล้วก็รูปปากก่อนนะคะเพื่อนๆ ในช่วงนี้ก็จะมี หลายๆห้างร้านหรือว่าห้างสรรพสินค้าอะไรแบบนี้เขาก็จะมาทำ กิจกรรมนะคะ อย่างเช่นมีการเดินในช่วงวันฮาโลวีนนะคะ แต่งตัวแฟนตาซีนะคะเพื่อนๆมาเดินตามถนนอะไรแบบนี้นะคะ เป็นการเฉลิมฉลองในช่วง เทศกาลฮาโลวีนนี้นะคะเพื่อนๆหนึ่งปีก็จะมีหนึ่งครั้งนะคะเพื่อนๆสำหรับ วันฮาโลวีนนะคะ ได้แล้วนะคะเพื่อนๆหนึ่งตานะคะออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะตาด้านนี้นะคะเพื่อนๆ บางร้านบางห้างนี่เขาก็จะมีการขายเสื้อผ้าอุปกรณ์นะคะ ในช่วงเทศกาลฮาโลวีนนี้นะคะเพื่อนมีหมวกมีเสื้ออะไรแบบนี้นะคะเพื่อน เป็นการแบบว่าขายให้คนนะคะหรือว่าใครต้องการที่จะแต่งตัว แฟนตาซีในช่วงวันฮาโลวีนนี้ก็สามารถที่จะไปซื้อมาใส่ได้นะคะเพื่อนๆตามเมืองใหญ่ๆนี่เขาก็จะจัด งานแบบค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะเพื่อนๆ บางทีถ้าเกิดว่าเราไปเดินไปอะไรแบบนี้เราก็จะเห็นผู้คนนะคะแต่งตัวกันออกมานะคะ ในชุดแฟนตาซีต่างๆนะคะเพื่อนๆในเมืองใหญ่ก็จะมีให้เห็นนะคะเพื่อนๆรู้สึกว่าบ้านเรานะคะกรุงเทพก็จะมีอยู่เนาะ แถวแถวถนน ย่าน เศรษฐกิจนะคะเพื่อนๆก็จะมี เขาจะมาเดินมาอะไรกันแบบนี้นะคะเพื่อนๆในช่วงวันฮาโลวีนนี้นะคะเพื่อนๆก็เป็นอะไรที่แบบกระตุ้นเศรษฐกิจดีนะคะเพื่อนๆมีการจับจ่ายใช้สอยซื้อของแต่งตัวแฟนตาซีอะไรแบบนี้นะคะ หนึ่งปีหนึ่งครั้งนะคะเพื่อนๆได้แล้วนะคะหนึ่งดวงตา เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนสองดวงตาแล้วนะคะ นี่สุดยอดเลยนะคะ อ้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ ตาสองตาค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วนะคะ ถัดมาเราจะมาทำเอ่อ รูปปากของเขานะคะเพื่อน แล้วก็กรีดตามรอยเลยนะคะเพราะว่าเราได้วาดไว้แล้วมันก็ง่ายนะคะเพื่อน นี่ตามรอยเลยนะคะเพื่อน ไม่ยากนะคะเราทำ รอยไว้แล้วนะคะเพื่อนๆในช่วงเทศกาลฮาโลวีนนี้นะคะเพื่อนๆอาจูก็จะไปจุดเทียนที่ ป่าช้านะคะให้บรรพบุรุษของเรานะคะที่ ล่วงลับไปแล้วนะคะเพื่อนๆ ในช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะคะไปจนถึงประมาณวันที่ หก พฤศจิกายนนะคะช่วงนี้อาจจะตรงกับวันแห่งนักบุญนะคะซึ่งเป็นช่วงที่ เขาจะรำลึกถึงผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ โดยผู้คนก็จะไปที่สุสานนะคะ เพื่อวางเทียนและก็ดอกไม้นะคะ แสดงความเคารพนะคะ ก็จะอยู่ในช่วงที่ตรงกับวันฮาโลวีนประมาณนี้นะคะ ก็คือ สามสิบเอ็ด ตุลาไปจนถึงประมาณวันที่ หก พฤศจิกายนค่ะ ออกแล้วค่ะเพื่อนๆ ได้แล้วนะคะ ในส่วนปากของเขานะคะ ออกมาแล้วค่ะ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็ทำการทำตานะคะ แล้วก็ปากนะคะของตะเกียงฟักทองของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็จะมาทำการนะคะ คว้านเอา ข้างในออกนะคะเพื่อนๆ ว้าว อู้ ว้าว ดูค่ะ เมล็ดใหญ่มากเลยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยถ้าเกิดว่าเออมีโอกาส กลับบ้านเรานะคะ ลองเอาไป เอาไปปลูกดูนะคะเพื่อนๆเนาะ ฟักทองแบบนี้นะคะ ไม่รู้ว่าทำสังขยาได้หรือเปล่านะคะเนาะ ดูสิคะ ใหญ่มากเลยนะคะเพื่อนๆ เห็นบ้านเรานะคะ ทำสังขยาฟักทองหรือว่าทำ หวานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชอบนะคะ อร่อยฟักทอง ว้าว ลูกใหญ่จริงๆเลยนะคะเพื่อน <laughs> ดูเมล็ดเขานะคะ เดี๋ยวลองเอา ไปปลูกบ้านเรานะคะเพื่อนๆ ว้าว อืม ว้าว เสร็จเรียบร้อย อืม เราปิดฝาเข้าไว้ก็ได้นะคะเพื่อนๆนี่ ได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปเอ่อเอาตะเกียงนะคะมาใส่ข้างในนะคะ ตะเกียงของเรานะคะเพื่อนๆได้มาแล้วนะคะ เป็นอ่าสำเร็จนะคะเพื่อนๆมีที่เปิดด้านหลังนะคะเราก็เปิดแล้วนะคะ เราก็ใส่เข้าไปข้างในนี้นะคะเพื่อนๆนี่ อันนี้นะคะ เปิดนะคะ ใส่เข้าไปข้างในนะคะเพื่อนๆ ปิดฝานะคะ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ตะเกียงฟักทองของเราค่ะ